สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้อยู่กับผม mark breaker gamer กับช่วงของ Deck Showcase ในเกม Pokemon TCG Pocket นะครับ ตอนนี้มีอีเวนต์ใหม่ที่หากทำแล้วเนี่ย ก็จะได้รับการ์ด promo นั่นก็คือ Zoroark นั่นเอง ซึ่งก็เท่มากๆเลย ผมว่าหลายคนเนี่ยได้การ์ดใบนี้มาก็คงอยากจะหา deck มาเล่นกันใช่ไหมล่ะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะจัด deck นี้มาให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ
No gold is not in her. She's a diamond. I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง Description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ โดยสำหรับ deck Zoroark นั้นเป็น deck กึ่งกึ่ง mid-range ครับ อาจจะใช้ระยะเวลาในการ set up board นิดหน่อย แต่ถ้าดวงในการจั่วการ์ดดีเนี่ยตั้งบอร์ดไว เอาจริงๆก็สามารถปิดจบเกมได้ตั้งแต่ช่วงแรกเลย เรามาดูในส่วนของ list การ์ดกันดีกว่าครับ ก็จะมี Zoroark นะครับเป็นจำนวน สอง ใบ มีโซลัวนะครับเป็นจำนวน สอง ใบ มีอีบุยนะครับที่มีความสามารถในการจั่วการ์ด Pokemon นะครับเป็นจำนวน สอง ใบ แล้วก็มีแบ็กกี้อีกเป็นจำนวน สอง ใบด้วยกัน ลักษณะการเล่นของ deck นี้นะครับก็คือเราจะใช้แบ็กกี้นะครับทำ damage ในช่วงต้นเกมก่อน แล้วก็ใช้ Zoroark นะครับมา last shot ความสามารถของ Zoroark นะครับก็คือถ้า Zoroark นะครับทำการน็อกเอาท์การ์ด Pokemon ฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยก็จะเป็นอมตะ ซึ่งอมตะของ Zoroark เนี่ยมันโกงมากๆนะครับนอกจากมันจะไม่ได้รับความเสียหายแล้ว มันจะป้องกันสถานะผิดปกติต่างๆ แม้กระทั่งการถูกดิจี้เนี่ยศัตรูก็ไม่สามารถดิสได้นะ เพราะมันมีตาหนึ่งครับที่ผมโดนกัสลอดนะครับตีแล้วเขาก็โยนเหรียญออกหัว แต่ว่าไม่สามารถที่จะดิส energy ของ Zoroark ได้นะครับ ผมก็เลยมองว่าความสามารถในการเป็นอมตะของ Zoroark เนี่ยแม่งโกงจริงๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าช่วงต้นเกมเอ่อเราไม่สามารถทำแบ็กกี้ได้ แต่ว่าเราทำ Zoroark ได้เนี่ย ถ้าเราไปเจอศัตรูที่เลือดไม่เยอะมาก เอาจริงๆ เราก็สามารถที่จะเล่น Zoroark ได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็มีบางตาครับที่แบบว่าเออเราใช้ Zoroark เก็บน็อกเอาท์แรกได้ใช่ปะแล้วมันเป็นอมตะ มันก็สามารถที่จะ snowball เก็บน็อกเอาท์ต่อได้เรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งดีมากๆเลย ทีนี้อาจจะมีอีกหนึ่ง trick ครับที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือเอ่อกรณีที่เราเจอศัตรูนะครับที่เอ่ออาจจะเลือดไม่เยอะแล้วก็สวิชไปที่ bench นะครับเราก็สามารถที่จะใช้แบ็กกี้เนี่ยดึงก่อน ดึงการ์ดใบนั้นขึ้นมานะครับแล้วก็ถอยแบ็กกี้ลง แล้วก็เอา Zoroark นะครับขึ้นไป last shot เนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะได้อมตะมาฟรีเป็นจำนวน หนึ่ง turn ด้วยกัน ลักษณะการ combo คร่าวๆนะครับของการ์ด Pokemon ใน deck นี้เนี่ยก็จะประมาณนี้เลย ทีนี้เรามาดูในส่วนของการ์ด item แล้วก็การ์ด support กันบ้างนะครับ ก็จะมีโปเกบอลครับเป็นจำนวน สอง ใบ มีเลสครับเป็นจำนวน หนึ่ง ใบ Pokemon คอมมูหนึ่งใบครับเอาผ้าคลุม หนึ่ง ใบครับ แล้วก็จี้สำหรับตัดมือการ์ดฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นจำนวน หนึ่ง ใบ Professor Research สอง ใบครับ Giovanni Sabina Leaf แล้วก็ไซรัสอีกอย่างละ หนึ่ง ใบด้วยกัน ทีนี้ก็อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าเราจำเป็นที่ต้องใส่ไซรัสเข้ามาไหม เพราะว่าเอาจริงๆเรามีแบ็กกี้ที่สามารถดึงการ์ดแนวหลังมาตีได้แบบรัวๆอยู่แล้วเอาจริงๆติดมาหน่อยก็ดีครับ เพราะมันก็มีหลายเกมครับที่ผมแบบว่ามีจังหวะให้ได้ใช้ไซรัสอยู่นะครับ บางทีถ้าเราทำแบ็กกี้ไม่ได้ หรือว่าเราอาจจะไม่สะดวกเอาแบ็กกี้ขึ้น เพราะว่าถ้าเอาขึ้นแล้วก็กลัวว่าจะไม่มีการ์ดที่จะเอาลง แล้วก็เอาโซโลอาร์คขึ้นไปไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายถ้าโซโลอาร์คมันอยู่บน Active Zone อยู่แล้ว เราใช้ไซรัสดึง แล้วก็ใช้โซโลอาร์คตี last shot เพื่อเอ่อทำให้เป็นอมตะก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นไซรัสก็อาจจะเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่น่าจะจำเป็นสำหรับ deck นี้นะครับ และนี่นะครับก็คือ list การ์ดทั้งหมดของ Zoroark กับ Becky นะครับ ซึ่งในส่วนของ list การ์ดเนี่ยทุกคนรู้กันแล้วแหละว่ามันมีประมาณไหน แต่ว่าถ้าจะ copy list การ์ดเราไปเล่นเลย บางคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ combo สักเท่าไหร่ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปดูตอนเล่นจริงกันก่อนกับช่วงของ Deck Showcase ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้นก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ
แต่ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาหลักของคลิปนี้ ขอพาเพื่อนๆ แวะไปที่ร้าน Penguin Card Game Community ที่ผู้เล่นการ์ดไม่ควรพลาด ร้านกว้างนั่งสบาย แอร์เย็นฉ่ำ มีการ์ดและอุปกรณ์เสริมจำหน่ายเพียบ แถมยังมีกิจกรรมให้เข้าร่วมแบบเบิ่มๆ ตลอดช่วงสุดสัปดาห์ ชาวบางใหญ่นนทบุรีมาสนุกกันได้ พิกัดร้านอยู่สุดซอยม้าไม้การ์เด้นเยื้องๆกับเซ็นทรัลเวสเกต ถ้านั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานีสามแยกบางใหญ่ประตู สาม แล้วมาเจอกับผมได้ทุกครั้งที่มีอีเวนต์ Pokemon TCG ที่ร้าน Penguin Card Game นะครับ
คุณพี่มือดีจังเลยนะคะ <laughs> ตาหน้าตีแปดสิบ อีโว อ่ะ อีโวโซโลอาร์คด้วย ติดผ้าคลุมครับ คิดว่าเขาจะถอยปะ คือถ้าไม่ถอยก็ตาหน้าเสียเกคงอะ ก็ยังไม่พออยู่ดี แปดสิบ อ่ะ ผ่านหาเรื่องเหรอ เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามีไซรัสอะ ชิบหายละ ถ้า ถ้าอย่างเงี้ยพอ <laughs> ยืนได้อีก turn หนึ่งโหย แล้วตาหน้าเราเสียแบ็กกี้ด้วยนะเนี่ย ลาก่อนนะแบ็กกี้ ไป โปเกบอล เนี่ยซุยคูนมาละ อีเกะคงอ่ะตัวนี้แม่งใช้คุ้มมากเลยเนี่ย ได้สองเนาะ ป่ะ เขาไม่กังวลแล้วไง เพราะเขารู้แล้วว่า เขารู้แล้วว่าเขามี ซุยคูนรอต่อ damage นี่ยังไม่นับว่าจะทำกบได้อีกชุดหนึ่งนะ ถ้าโดนซาบีน่าเราก็มีปัญหาเหมือนกันนะเนี่ย ป้าย เป็นอมตะ แต่เขาต้อง แต่เขาต้องวางการ์ดจนเต็ม bench น่ะ ใช่ไหมล่ะ เขาถึงจะ เขาถึงจะใช้ซาบีน่าแล้ว แล้วตีได้หนึ่งน็อกอะ อุ๊ย โดนตัดมือ ซาบีน่ามา นี่อันนี้ อันนี้คือตัดมือแล้วเหรอ ทำไม <laughs> ทำไมการ์ดแม่งเหมือนเดิมเลย what the fuck เฮ้ย ซาบีน่ามาว่ะ แต่ก็ยัง แต่ก็ยังชนะไม่ได้อยู่ดีแหละ ยังไงก็ต้องตีใบนี้ครับทุกคน ไม่ ไม่อยากวางการ์ดเพิ่มเลยอะ ไม่เพราะว่าต่อให้ดึงกบมา โอเค เราตีได้หนึ่งน็อกก็จริง แต่ว่า damage เราอะมันไม่ได้มากพอที่จะจัดการซุยคูนได้ไง นั่นหมายความว่าถ้าเราดึงกบมาตีแล้วได้หนึ่งน็อกก็จริง แต่ซุยคูนมันจะทำ damage กับเรา แล้ว turn ต่อไปเราทำไงต่อ มันก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เออ เพราะฉะนั้นตีซุยคูนนี่แหละ แล้วตาหน้าถ้าเขาไม่ฮิวหรืออะไรอ่ะ หรือเขาจะถอยอะไรเราได้อยู่ละ โอ้โห ใช้ Professor แบบนี้แม่งมีโอกาสวางการ์ดเต็มบอร์ดนะเนี่ย ชิปหาย แต่เขาจะกล้าตีจริงเหรอ damage สี่สิบ อันนี้อีกยี่สิบเป็นหกสิบ ยังเก็บไม่ได้นะ ถ้าเก็บไม่ได้ผมว่าเขาไม่กล้าตีหรอก ไม่แน่ <laughs> ติ๊กตอก ติ๊กตอก เอายังไง ปึ้ง จบแล้ว ถอย จี จี ครับผม ไซรัส รอคุณอยู่ กระชากหัวมา ผมสลวยนักใช่ไหม <laughs> จี จี ฮะ เออ เนี่ย ต่อให้เจอ deck meta ถ้ามือเขา brick สักหน่อย <laughs> เราก็ชนะได้อยู่ เย้ เป็นไง พลังแห่งโซโลอาร์ค
A few moments later.
โอ้ อะไรอีกล่ะเนี่ย เอา deck อะไรมาให้เจอเนี่ย โซลัว โปรเฟสเซอร์ไป ไซรัส อีบุย จั่วการ์ดซะหน่อย โซโลอาร์คหรือเปล่า ใช่ ถามเองตอบเองเวอร์ <laughs> เดนริว ตาหน้าเราโดนร้อยหนึ่งสิใช่ไหม แล้วมันจะ แล้วมันจะตลกมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าแม่งตีไปแล้วปึ้ง ไปโดน baby Pokemon สามสิบ damage แล้วได้หนึ่งน็อกฟรีๆ <laughs> คิดว่ามันจะมีความเป็นไปได้ไหม เออ อ๋อ แต่ยังไง ยังไงเรา one hit พิชูอยู่แล้วนี่ ตาเนี้ย อุ้ยแต่เจ็บนะเนี่ย ร้อยหนึ่งเหรอ ติดผ้าคลุมก็ไม่รอดอยู่ดี ตาหน้าโดนร้อยหนึ่งใช่ปะ เขา เขาจะ damage จะลงเดนริวสามสิบเหลือสามสิบแล้วใช้ไซรัสดึงมาตีได้สองน็อก แล้วเดี๋ยวค่อยมาหาวิธีเก็บแซปดอทกัน ไป จริงๆ ถ้าเราทำโซโลอาร์คได้ไวมันจะดีมากเลยนะ ถ้าหมายถึงว่าถ้าตาเนี้ยเราทำโซโลอาร์คก่อน อุ๊ฟ โอ้โห แผนของเราพังละ เขาน่าจะยัดไซรัสกลับเข้าสำรับว่ะ เฮ้ย ลีฟเฉย อ๋อ คงกลัวแบบว่าเราถอยแบ็กกี้หนีใช่ป่ะ โทษทีนะ เอ้า กลับน้องกลับมาเฉย <laughs> เออเปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผน คือจริงๆอ่ะ เราใช้แบ็กกี้ตีได้เลยเว้ย แล้วก็ เดี๋ยวเราเอาโซโลอาร์กอ่ะ มา one hit แล้วเราจะเป็นอมตะใน turn ถัดไป มันอาจจะเสี่ยงนิดนึง แต่ผมคิดว่าเราเราเล่นแบบนี้ได้ เพราะว่าถ้าเราเอาแบ็ค ถ้าเราใช้ไซรัสตอนนี้เลยอ่ะ สมมติดึงไก่เหลืองมาอย่างเงี้ย เราตีไม่ได้ใช่ป่ะล่ะ เพราะว่ามันเป็น อี เอ็กซ์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่มี damage ก้อนใหญ่ ดังนั้นแซปดอสมันจะยืนอยู่บน Active Zone ยาวๆแน่นอน ยังไงซะตานี้ผมว่าเราต้องกัดฟัน ยอมเสียแซปดอสไปเลย ปะ เอ้ย ยอมเสียแบ็กกี้ไปเลย เออ พูดผิด <laughs> อ่าใช้ X Speed นะ จะเอาอะไรขึ้นมา เอ๊ะ มี Elemental Switch ละละสิ ดูท่า นี่ไง ไก่เหลือง ตอนนี้ผมเสียวอย่างเดียวเลยคือ ถ้าเขามีซาบีน่าสลับอีบุยใบหลังเราเนี่ย เราน่าจะแย่ อยาก อีโวเป็นแบ็กกี้เผื่อไว้เลยอะ damage ห้าสิบอ๋อ อ่ะโอเค อ่ะ หายกังวลละ มา ฉันจะเป็นอมตะ เก็บไปก่อนหนึ่งน็อก เล่น deck นี้เป็นไปได้ไม่ต้องวางการ์ดบน bench เยอะก็ได้นะ เนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นกรณีแบบเนี้ย เวลาเรามีเวลาเราจะเล่นโซโลอาร์กอะก็ให้โซโลอาร์กมันยืนเดี่ยวๆไปเลย อ่ะ จี จี ครับ เอ้ยเหมือนเขารู้เนี่ยว่าเราจะมีไซรัสดึงใบหลัง <laughs> ไม่หรอกเขาตีไม่ได้ด้วยแหละนะครับ ความโหดของโซโลอาร์กมันอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะ
A few minutes later.
เฮ้ย เล่น deck นี้มันการันตีได้เล่นเป็นคนที่สองปะ <laughs> ผมรู้สึกว่าผมเล่น deck นี้ผมได้เล่นคนที่สองบ่อยมาก ซึ่งดีแล้วนะครับ อย่าบ่นเยอะ เดี๋ยวบ่นเยอะ เดี๋ยวเกมแม่งให้เล่นเป็นคนแรก อุ๊ย ไพมารีน่าเหรอ แบบนี้ยากเลย ไม่เพราะ deck เราอ่ะ มันเหมาะแก่การแบบไปสู้กับ deck เลือดไม่เยอะมากไง แบบนี้ก็คือโซโลอาร์คไม่ได้ทำอะไรแล้วนะ กว่าจะตีเขาตุย กว่าจะได้โล่อมตะ <laughs> อุ๊ย น้องปลา มือไม่ค่อยดีเลยว่ะ อยากได้อีบุยอ่ะ ถ้าใบเนี้ยถ้าจะใช้มันต้องมาตั้งแต่ใบแรกเว้ย ถ้ามาใบสองใบสามอย่างนี้ไม่น่าได้ใช้เพราะว่า กว่าจะถอยก็จะอะไรอีกเสียเวลา ใบนี้น่าจะยังไม่ต้องติดเพราะว่า ติดเลยก็ได้ เผื่อเขาอีโว ใช้การ์ดหมดมือเวอร์ ป้าย เปิดก่อนได้ปูดครับ ปึ้ง ยี่สิบ damage ตีแล้วติดหลับสินะ เฮ้ย สามสิบ แต่ผม อุ๊ย โอ้โห ฮิวอะสิ แย่ละ one hit ไม่ได้แล้ว <laughs> โดนไปก่อนเลย ตัดการ์ดในมือครับ อิลิดา โอ้โห การ์ดฮิวเยอะมาก กว่าจะตีเขาตุย หืดขึ้นคอ <laughs> เอาอีกแล้ว หยุดก่อน จะฮิวอะไรนักหนา โอเค ตาหน้าเราเป็นอมตะละ หืม การ์ดที่ตัดไปแต่ละใบนี่มีแต่การ์ดฮิวทั้งนั้นเลย <laughs> อะไรล่ะเนี่ย นี่ก็ตื้อจังเลย อ่ะ จบ turn ครับ ได้ละหนึ่งน็อก ตานี้เหนื่อยนิดนึงนะ กว่าจะเก็บเขาได้แต่ละใบ แต่ตอนนี้เขาโดนตัดการ์ดจนหมดมือเวอร์ จะอีโวจะอะไรคงลำบากละ ตอนนี้ก็คือต้องดวงดีมากๆอ่ะ แบบจั่วอะไรแล้วได้ใช้เลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ได้อมตะอีกหนึ่ง ว้าว แบกกีมา เป็นอมตะตลอดไป ปึ้ง การ์ดใบเนี้ย จริงๆเปลี่ยนเป็น Giovanni หรือ Red อะไรก็ได้นะ แต่จริงๆอ่ะ ถ้ามันมาเป็นใบแรกอ่ะ มันโห มันจะทำให้เราเล่นสบายขึ้นเยอะเลย แต่ก็นั่นแหละ ถ้ามันไม่มาก็เล่นลำบากหน่อย Professor ไซรัส โซลัว อ่ะ จี จี ครับผม โหย โซโลอาร์คเก็บหมดเลยว่ะ จริงๆ ตานี้ที่ชนะได้เนี่ย ไม่ใช่แค่โซโลอาร์คนะ เพราะ item ถือด้วย <laughs> ทำให้มือเขา brick นะครับ ไม่ใช่มือ brick เว้ย ไม่มีการ์ดในมือเล่นต่างหากนะฮะ เออ เป็นไง โหดไหม
A few inches later.
ฝั่งนั้นทำอะไรได้นะการ์ด แต่ว่าวางเป็นใบแรกแบบนี้ เอฟเฟกต์ไม่ทำงานปะ เออ มันต้องวางที่ bench น่ะ น่าจะไม่ได้มี damage ก้อนใหญ่ เพราะฉะนั้นติดใบนี้ได้เลยครับ โอเค ขอตัดมือเขาหน่อยนะ ไป โซลัว นิมเฟีย นี่ไง ถ้าจบ turn โดน damage เก้าสิบ เราตี แปดสิบ damage ชนะทางอีก ยี่สิบ เป็น หนึ่งร้อย ต่อให้ใช้ จิโอวานี่ก็ยัง one hit เขาไม่ได้ครับ อ๋อ แต่เดี๋ยวก่อนสิ พอเรา อีโว แล้วมันล้าง debuff ให้นี่ เออ ดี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  อ่ะ ยังไงต่อสิ แต่ถ้าเขาจะตีอยู่ยังไงก็ <laughs> ยังไงก็ยังโดนอยู่ดี ตาหน้านิมเฟียขึ้นลาดแบ็กกี้อย่างเงี้ยเหรอ เพราะว่าเราโดนเก้าสิบไง เงื่อนไขคือยังไงนะ อ๋อ เมื่อจบ turn ของเรา แต่ก็นั่นแหละ นั่นหมายความว่านิมเฟียขึ้นตีเจ็ดสิบ เนี่ย ทีเนี้ย เอ่อ พอเราตีไปใช่ปะ พอจบ turn น่ะ เราก็จะโดนเก้าสิบไง ซึ่งเราก็จะเหลือเลือดห้าสิบ แม่งไม่พอ แต่ถ้าถอยอะคิดว่าอาจจะได้ปะ อ่ะ เอาโซลัวขึ้นไปตีก่อนแล้วกัน เรามีลีฟ debuff มันคงไม่ติดมาหรอกมั้ง อ่ะโอเค debuff หาย มา แต่เราก็จะเสียโซลัวนะ อาจจะคุ้มกว่า เดี๋ยวเขาเอานิมเฟียขึ้นมาตีโซลัว แล้วเอาแบ็กกี้ขึ้นไปตี ตานี้น่าจะไม่มีจังหวะเล่นโซโลอาร์คละ จะเจออะไรอีกเนี่ย <laughs> โอ้ แสดงว่ามีร่างอื่นอีกเหรอ มีอะไรนะ แบ็กกี้ไปครับ นิมเฟียมันแพ้เหล็กนี่ใช่ปะ มันไม่ได้แพ้ มันไม่ได้แพ้มืดเหมือนเอฟี่เนาะ เราก็เลยอาจจะตีไม่แรง อืม จะทำแบ็กกี้อีกชุดไหมล่ะ เอาวางไว้ก่อนแล้วกัน ไป แปดสิบ damage ดูการ์ดในมือ นั่นหมายความว่าเขาอาจจะเอาขึ้นมาแล้วก็ฮิวป่ะ แต่จะดีกับเรานะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่า เอฟี่มัน เอฟี่มันแพ้มืดไง จะเจ็บหนักอยู่ อ๋อ เขาฉลาดเล่นนี่นะ ก็คือถอย ถอยเพื่อฮิว แล้วก็เอาขึ้นมา เฮ้ย แบบนี้ก็เป็นผมสิที่ จี จี อ่ะ จะโดนไซรัสไหมก็ไม่รู้เนี่ย เขาเหลือการ์ดสองใบผมว่าใส่มานะ ไป แต่ถ้าโดนไซรัสก็ จี จี นะครับ โอ้ โอเค โดนเรียงการ์ด แต่ แต่ไม่โดนไซรัสก็โอเคละ แต่แบบเนี้ยก็หมายความว่าเราก็ไม่มีทางจั่วได้ไซรัสละ <laughs> เพราะว่าเขาก็คงไม่เรียงการ์ดให้จั่วได้ไซรัส เว้นแต่ว่าเราจะเอาคอมมูไป trade ให้มันสับกอง เหลือการ์ดสี่ใบ ซาบีน่า เป็นซาบีน่าหนึ่งไซรัสหนึ่งปะ แบ็กกี้ เนี่ยใช้ใบนี้ไปเลย ให้มันสับกอง แต่แบบนี้เราก็เป็นอมตะนะ แต่ก็ยังเสี่ยวไซรัสอยู่ดีอ่ะ ไป เกมดีๆที่คุณภาพอยู่กับดวง อืม จริงๆ หรือเขาไม่ใส่ไซรัส จริงๆการ์ดเขาเยอะมากเลยนะ ถ้าเขาใส่ไอเนี่ยมาสองชุดผมว่าไม่น่ามีสล็อตพอให้ใส่ไซรัสนะ เนี่ยแล้วเขาใส่มอร์ตี้ใส่อะไรมาอีก แต่ก็ไม่แน่หรอก อาจจะพอก็ได้ อ่ะโอเค จี จี เฉยเลย เฮ้ย ห่อเหี่ยวมากตานี้นะครับ จริงๆทำ deck มาให้ดูเฉยๆนะครับว่า โซโลอาร์ค promo มันเอามาใช้เล่นกับอะไรได้บ้างนะครับ ก็นี่แหละนะครับ เอามาเล่นกับแบ็กกี้ได้ แต่ว่า deck มันก็อาจจะไม่ได้ flow ถึงขั้นที่เราสามารถที่จะเอามาชนะรัวๆใน rank ได้นะ แต่ว่าถ้าเรามือดีๆอ่ะเนี่ยอย่างตอนเนี้ยที่ผมเอามาใช้ไต่ rank อ่ะมันมีมันมีแมตช์ที่ชนะ สาม ตาติดอยู่ แต่ว่าก็เป็นแมตช์ที่มือเราค่อนข้างดีอ่ะแบบจั่วมาแบบแป๊บๆทำแบ็กกี้ได้ละแป๊บๆทำเอ่อโซโลอาร์คได้ละเราก็เล่นได้ค่อนข้าง flow พอสมควร แต่ว่าถ้ามือ brick ขึ้นมาคือคือต้องเข้าใจก่อนว่า deck ใน meta ปัจจุบันน่ะมันจะมีการ์ดที่ทำให้ให้เกิดได้ไวมาก คือใช้เวลา สองสาม turn เขาเกิดแล้ว อย่างเช่นแบบ deck อาเซอุส deck เอฟินิมเฟียอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามือเขาดีอ่ะ turn สอง turn เขาเกิด ซึ่งเขาจะไวกว่าเรามากๆนะครับ ถ้าไปเจออะไรแบบนั้น ก็สู้ยากนะครับ เออ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปนะครับ ถ้ามือดีเก่ง ถ้ามือไม่ดีหรือว่ามือแบบกลางๆ แล้วไปเจอฝั่งตรงข้ามที่มือดีมากๆ ก็สู้ได้ค่อนข้างลำบากพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็ให้ได้รู้ไว้ว่า เออ ถ้าเราแบบว่าชอบโซโลอาร์คนะครับ แล้วก็ไปเล่น solo mode ได้การ์ด promo โซโลอาร์คมาเยอะๆ แล้วจะเอามาจัด deck เล่นยังไงดีก็ประมาณนี้ครับ ได้เลย เออ